สวัสดีครับน้องๆ วันนี้มาพบกันกับพี่ยีนจารณะบุญประเสริฐครับ ซึ่งวันนี้พี่ยีนมาในนามของสำนักงานคณะกรรมการพิเศษ เพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับ ซึ่งน้องๆเองจะคุ้นเคยกันในชื่อของสำนักงานกปรนั่นเอง กับกิจกรรมพิเศษของเราครับ นั่นคือ RDPB Camp สิบเอ็ด บอกเลยครับว่ากิจกรรมครั้งนี้แม่มีทั้งความรู้ มีทั้งสถานที่ดีๆนะครับ แล้วก็เรื่องราวของโครงการพระราชดำริมาให้น้องๆได้เรียนรู้กันอย่างเต็มที่แน่นอนนะครับ และตอนนี้ครับพี่ยีนเองก็พาน้องๆ มาอยู่กันที่ด้านหน้าของศูนย์อำนวยการและประสานการพัฒนาพื้นที่ลุ่มน้ำปากพนังอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับ ซึ่งที่นี่ครับอยู่กันที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเลยทีเดียวนะครับ โดยศูนย์นี้นะครับจะทำหน้าที่เป็นเสมือนศูนย์กลางที่จะประสานงานกับหน่วยงานต่างๆนะครับ ในการที่จะสนองพระราชดำริได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ซึ่งสำหรับศูนย์นี้นั้นจะมีรายละเอียดอย่างไร หรือมีเรื่องราวอย่างไร เราไปฟังจากท่านผู้อำนวยการศูนย์กันครับ
ประตูระบายน้ำอุทกวิภาชประสิทธิ์ตั้งอยู่ในบ้านบางปี้ อำเภอปากพนัง จังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการพัฒนาพื้นที่ลุ่มน้ำปากพนัง อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เพื่อช่วยบรรเทาความทุกข์ยากเดือดร้อนของประชาชน ในพื้นที่ลุ่มน้ำปากพนัง และพื้นที่ใกล้เคียง ช่วยแก้ปัญหาน้ำและปัญหาความเสื่อมโทรมของทรัพยากรธรรมชาติ ตลอดจนการยกระดับและพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนในพื้นที่ได้อย่างครบวงจร ด้วยทัศนียภาพโดยรอบที่งดงาม เพราะตั้งอยู่กลางแม่น้ำปากพนัง เป็นเหมือนสะพานข้ามฝั่งแม่น้ำ เพื่อให้คนในพื้นที่ได้สัญจรข้ามไปมา บริเวณโดยรอบได้จัดทำเป็นสวนสาธารณะที่ร่มรื่น เหมาะสำหรับการพักผ่อนชมวิว หากมองไปยังริมแม่น้ำสามารถมองเห็นสัญลักษณ์ปล่องไฟสูงของโรงสีข้าวเก่าแก่สมัยรัชกาลที่ ห้า ที่ทางอำเภอปากพนังอนุรักษ์ไว้ ประตูระบายน้ำอุทกวิภาชประสิทธิ์จึงกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวไฮไลท์ที่น่าสนใจแห่งหนึ่งของอำเภอปากพนัง จังหวัดนครศรีธรรมราช ก่อนที่เราจะมาทำความรู้จักกับประตูระบายน้ำแห่งนี้ อยากให้ทุกคนได้รู้ถึงความเป็นมาของการบริหารจัดการน้ำ สี่ น้ำ สาม รส ว่ามีความเป็นมาอย่างไร และทำไมถึงต้องมีประตูระบายน้ำแห่งนี้กันครับ
สวัสดีครับน้องๆ ศูนย์อำนวยการและประสานการพัฒนาพื้นที่ลุ่มน้ำปากพนังอันเนื่องมาจากพระนี้ครับก็ดำเนินการสนองพระดำริในพื้นที่ลุ่มน้ำปากพนังนะครับในด้านการพัฒนาฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับรวมถึงด้านการพัฒนาอาชีพและคุณภาพชีวิตโดยการน้อมนำศาสตร์พระราชาและหลักการทรงงานที่มี ยี่สิบเจ็ด ข้อของพระองค์ท่านในหลวงรัชกาลที่ เก้า นะครับ รวมถึงพระประถมบรมราชโองการของในหลวงรัชกาลปัจจุบันที่ทรงตรัสว่าเราจะสืบสานรักษาและต่อยอดและครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรต่อไปน้อมนำมาเป็นแนวทางในการพัฒนาพื้นที่ให้ประสบความสำเร็จดังพระราชประสงค์นะครับ โดยเฉพาะพระราชดำริในการแก้ไขปัญหาสี่น้ำสามรสน้ำท่วมน้ำแล้งน้ำจืดนะครับแล้วก็มีรสจืดรสเค็มรสเปรี้ยวนะครับซึ่งต้องมีการบริหารจัดการน้ำตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำที่เป็นพื้นที่ตอนกลางของลุ่มน้ำนะครับเรื่อยไปจนถึงปลายน้ำเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำจนถึงบริเวณอ่าวปากพนังอย่างยั่งยืนและสมดุลนอกจากนี้ศูนย์อำนวยการยังทำหน้าที่ในการอำนวยการการบูรณาการการดำเนินงานของหน่วยงานต่างๆโดยมีเป้าหมายในพื้นที่เดียวกันนะครับเพื่อให้ประชาชนได้รับประโยชน์สูงสุดซึ่งมีสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหรือที่เราเรียกกันสั้นๆว่าสำนักงานกปรนี่ครับ เป็นพี่เลี้ยงให้ในทุกกิจกรรมโดยเราใช้ศูนย์บริการร่วมโครงการพัฒนาพื้นที่ลุ่มน้ำปากพนังนะครับก็มีที่ตั้งอยู่ในบริเวณศูนย์ของเรานี่เองนะครับมีลักษณะเป็น one stop service ในการขับเคลื่อนซึ่งเป็นที่รวบรวมองค์ความรู้ ด้านต่างๆนะครับในการพัฒนาทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมการพัฒนาอาชีพรวมถึงคุณภาพชีวิตรวมทั้งมีตัวอย่างของงานวิจัยในมหาวิทยาลัยต่างๆในพื้นที่นะครับเกี่ยวกับการพัฒนาอาชีพการต่อยอดผลิตภัณฑ์จากวัตถุดิบในท้องถิ่น ให้ผู้ที่สนใจเข้ามาศึกษาเป็นจำนวนมากเช่นการบริหารจัดการน้ำการบริหารจัดการพื้นที่โซนน้ำจืดน้ำเค็มการฟื้นฟูป่าต้นน้ำลำธารนะครับการเฝ้าระวังรักษาระดับน้ำในป่าพรุเพื่อป้องกันไฟไหม้ที่เกิดขึ้นเป็นประจำนะครับ การดูแลรักษาคุณภาพน้ำสำหรับเพื่อการอุปโภคบริโภคและการเกษตรกรรมนะครับการขยายผลองค์ความรู้ที่ประสบความสำเร็จสู่ประชาชนตัวอย่างที่มีให้ดูได้แก่นะครับพืชเศรษฐกิจของอำเภอปากพนังรวมถึงพืชเศรษฐกิจระดับประเทศเลยนะครับก็คือส้มโอทับทิมสยามนะครับ รวมทั้งมีการสาธิตการปลูกหม่อนการปลูกมะพร้าวน้ำหอมการปลูกจากการปลูกข้าวพื้นเมืองการปลูกแห้วจูดการเลี้ยงสัตว์ก็มีการเลี้ยงแพะ การเลี้ยงไก่ดำไก่งวงไก่ไข่ การเลี้ยงเป็ดไข่กุ้งก้ามกราม เลี้ยงปลานิล กบ นอกจากนี้ยังมีอาชีพอื่น เช่น การผลิตปุ๋ยมูลไส้เดือน การผลิตปุ๋ยหมัก การผลิตดินปลูกพืชจากผักตบชวา การแปรรูปวัสดุเหลือใช้เป็นถ่านอัดแท่งนะครับ รวมทั้งการผลิตน้ำส้มควันไม้ การเพาะเห็ด การแปรรูปอาหาร การอนุรักษ์พันธุกรรมพืช การจักสานกระจูด การทำเครื่องใช้จากต้นจาก จากแปลงสาธิตบวกกับความรู้จากศูนย์บริการร่วมนะครับ ขั้นต่อไปศูนย์เราก็จะต้องทำการขยายผลความสำเร็จนี้ไปยังพื้นที่ต่างๆนะครับ มีอยู่สามจุดใหญ่ๆ ก็คือ พื้นที่บูรณาการตามแนวพระราชดำริของสำนักงานกปรจำนวน แปด พื้นที่ ขยายผลไปที่เครือข่ายขยายผล ศูนย์เรียนรู้ตามแนวพระราชดำริของศูนย์บริการนะครับ อีกประมาณ สิบ ศูนย์นะครับ แล้วก็ขยายผลไปที่ เครือข่ายขยายผลหมู่บ้านนำร่องนะครับ ทั้งนี้ก็ยังอยู่ภายใต้การควบคุมกำกับดูแลของสำนักงานกปรเช่นเดิมนะครับ การขับเคลื่อนกิจกรรมต่างๆตามแนวพระราชดำริได้ขยายผลออกไปอย่างมีประสิทธิผลนะครับ เป็นตัวอย่างความสำเร็จที่พิสูจน์ได้ชัดเจน ให้ผู้สนใจสามารถไปศึกษาเรียนรู้ รวมทั้งน้องๆนะครับ ที่จะมาเรียนรู้ก็สามารถเข้ามาหาความรู้ได้นะครับ ประชาชนในพื้นที่ก็สามารถที่จะขอคำปรึกษาไปขยายผลในการพัฒนาพื้นที่ของตนเองต่อไปได้
และก่อนอื่นเลยนะครับน้องๆ เราจะมาทำความรู้จักเกี่ยวกับเรื่องของประตูระบายน้ำอุทกวิภาชประสิทธิ์นะครับ รวมไปถึงการบริหารจัดการน้ำสี่น้ำสามรสว่าเพราะอะไรถึงต้องเข้าไปจัดการ และที่สำคัญนะครับ เพราะอะไรถึงต้องมีประตูระบายน้ำอุทกวิภาชประสิทธิ์ ผ่านการบอกเล่านะครับของรุ่นพี่ของเราไปพบกันเลยครับ
สวัสดีครับน้องๆ ก่อนที่จะไปในเรื่องของ ประตูระบายน้ำอุทกวิภาพสิทธิ์ขอแนะนำตัวเองก่อนนะฮะผมสมโชคหลักหารนะฮะเป็นหัวหน้าฝ่ายวิศวกรรมอยู่ที่โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษา ปากพนังล่างนะฮะ ทีนี้ในเรื่องของประตูระบายน้ำอุทกวิภาพประสิทธิ์เนี่ยจริงๆแล้วชาวนครศรีธรรมราชหรือคนทั่วๆไปเนี่ยมักจะเรียกว่าเขื่อนปากพนังประตูระบายน้ำอุทกวิภาพประสิทธิ์เนี่ยเป็นนามพระราชทานนะครับถือว่าเป็นนามที่มีความมงคลอย่างยิ่งนะในความหมายของคำว่าอุทกวิภาพประสิทธิ์เนี่ยก็คือการแบ่งแยกน้ำที่มีความสำเร็จนะฮะในเรื่องของน้ำจืดและน้ำเค็มเมื่อการก่อสร้างประตูระบายน้ำสำเร็จเนี่ยก็เป็นจุดเริ่มต้นที่จะแยกน้ำระหว่างน้ำจืดกับน้ำเค็มก็เป็นการเริ่มต้นในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของชาวลุ่มน้ำแล้วก็เอื้ออำนวยในการใช้ ทรัพยากรธรรมชาติให้มีความ เหมาะสมและก็สมดุลจุดก่อสร้างประตูระบายน้ำอุทกวิภาพประสิทธิ์เนี่ยนะฮะอยู่ห่างจากอ่าวปากพนัง
ครับ
ระยะทางประมาณแปดกิโลเมตรแล้วก็อยู่ห่างจากตัวอำเภอปากพนังสามกิโลเมตรระยะทางก็ถือว่าไม่ไกลมากประตูระบายน้ำตัวเนี้ยมีอาคารนะที่จะใช้บังคับน้ำก็คือเรียกว่าประตูระบายน้ำอยู่ด้วยกันสิบช่อง
อืม
โดยขนาดของประตูระบายน้ำเนี่ยมีความกว้าง ยี่สิบ เมตร สูง เก้า เมตร อยู่จำนวน หก ช่องนะฮะ แล้วก็เป็นบานคู่บานสองชั้นนะฮะ
ครับ
ชั้นล่างเนี่ยจะเป็นบานขนาดกว้าง ยี่สิบ เมตร สูง ห้า เมตรครึ่งนะฮะ แล้วก็ชั้นบนกว้าง ยี่สิบ เมตร สูง สาม เมตรครึ่ง อยู่จำนวน สี่ ช่อง สามารถระบายน้ำได้เต็มที่สูงสุดเนี่ย หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะฮะ ซึ่งจะช่วยบรรเทาอุทกภัยได้อย่างจำนวนมาก
อืม
ลดปัญหาการน้ำท่วมขังระยะเวลาอันยาวนานได้
อยากจะให้พี่โชคช่วยเล่าถึงขั้นตอนการทำงานหน่อยครับของประตูระบายน้ำอุทกวิภาชประสิทธิ์ว่าเอ๊ะเวลาเราใช้งานเขามีขั้นตอนในการทำงานยังไงบ้างครับ
คือประตูระบายน้ำตัวนี้นะฮะ โดยหลักแล้วเนี่ยอย่างที่บอกว่าใช้ในการแบ่งแยกน้ำจืดน้ำเค็ม ในช่วงปลายฤดูฝนเนี่ย โดยหลักแล้วเราจะปิดประตูเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้น้ำเค็มลุกเข้าไปด้านเหนือเขื่อน พอพอสามารถปิดกั้นน้ำเค็มได้ ด้านเหนือประตูเนี่ยก็จะกลายเป็นน้ำจืดที่สามารถเก็บกักน้ำไว้ใช้ในช่วงฤดูแล้งได้นะใช้ในการอุปโภคบริโภค
ครับ
ใช้ในการเกษตรในกิจกรรมอื่นๆที่เกี่ยวข้อง เท่าที่ผ่านมาเนี่ยก็สามารถเอื้ออำนวยให้กับชาวบ้านนะฮะในหลากหลายอาชีพได้อย่างลงตัวนะฮะ โดยเฉพาะในหน้าแล้งเนี่ยสามารถทำนาได้มีความแน่นอนขึ้นนะฮะ
ครับ
เดิมเนี่ยเคยทำนาได้ปีละครั้ง หลังจากมีประตูเนี่ยเริ่มมีน้ำสมบูรณ์ขึ้น ก็สามารถทำนาได้ปีหนึ่งอาจจะสองครั้งขึ้นไปหรือสามครั้ง หรืออย่างน้อยๆสองปีห้าครั้ง ก่อนที่จะมีประตูเนี่ยฮะก็ปรับเปลี่ยน เป็นการเกษตรมากขึ้นนะฮะเดิมเนี่ยพื้นที่นาข้าวเนี่ยรกร้างว่างเปล่านะฮะเหลืออยู่
ครับ
ในช่วงฤดูฝนเนี่ยไม่ถึงแสนไร่
ครับ
ปัจจุบันเนี่ยแต่ละปีเนี่ยทำการเกษตรปลูกข้าวในช่วงหน้าฝนเนี่ยได้ถึงเกือบสี่แสนไร่ ในหน้าแล้งเนี่ยเกือบสองแสนไร่
อืม ครับ
ซึ่งถือว่า พลิกฟื้นมาอย่างมากนะฮะ รวมทั้งในเรื่องของการใช้น้ำประเภทอื่น เช่นน้ำกร่อยที่เอาต้องเอาน้ำจืดน้ำเค็มมาผสมเจือจางกันเนี่ยอย่างเช่นแถว ชุมชนขนาบนาค ซึ่งเขาใช้น้ำกร่อยในทำการทำเกษตรเกี่ยวกับป่าจาก
ครับ
เขาก็สามารถจัดการได้อย่างลงตัวนะซึ่งทำให้เกิดการเอื้อต่อทุกสาขาอาชีพนะแล้วก็มีความลงตัวมากยิ่งขึ้นนะฮะ
อืม
ขออนุญาตแบ่งการทำงานออกเป็นสองช่วงนะฮะคือช่วงฤดูฝนกับช่วงฤดูแล้งนะฮะในช่วงฤดูฝนเนี่ยก็คือช่วงที่
ครับ
ปริมาณฝนตกชุก เมื่อปริมาณฝนมากเนี่ยนะฮะ
ครับ
ปริมาณน้ำที่มาจากหลายทิศทางเนี่ยตั้งแต่เทือกเขาหลวงนครศรีธรรมราชตั้งแต่แถวชะอวดเนี่ยก็มาลงที่ปากพนัง
ครับ
นะฮะทีนี้พอมามากเนี่ยน้ำในแม่น้ำปากพนังก็สูงขึ้น ประกอบกับ
อืม
ช่วง ฤดูฝนเนี่ยน้ำทะเลเนี่ยจะหนุนสูงมาก
ครับ
นะฮะในช่วงที่ฝนตกมากเนี่ยจะเกิดภาวะน้ำท่วมขังพื้นที่มากนี้เราจำเป็นต้องเปิดระบายน้ำนะฮะ
อ๋อ
เพื่อบรรเทาปัญหาอุทกภัยที่อยู่ สองฝั่งนะชาวบ้านที่อยู่สองฝั่ง ลุ่มน้ำปากพนังนะ
ครับ
ให้ลดน้อยลงก็คือ จะต้องเปิดบานประตู แต่นี้ว่าในขั้นตอนการเปิดประตูเนี่ยมันค่อนข้างจะสำคัญสำหรับพื้นที่นะ เราเองเนี่ยเราจะมีคณะกรรมการบริหารจัดการประตูระบายน้ำ ซึ่งประกอบด้วย หลากหลายอาชีพนะทั้งท้องถิ่นท้องที่นะนายกอบตกำนันผู้ใหญ่บ้านและปราชญ์ชาวบ้านรวมทั้งชาวบ้านที่เกี่ยวข้องนะผู้มีส่วนได้ส่วนเสียแล้วก็ชลประทานเข้ามาร่วมกันคิดร่วมกันพิจารณาว่า เราจะเปิดกันยังไงจะเปิดเมื่อไหร่โดยหลักแล้วเนี่ยการเปิดประตูเนี่ยเราจะเลือกเปิดในช่วงที่น้ำเริ่มน้ำจืดเนี่ยเริ่มสูงขึ้นนะฮะเริ่มที่จะท่วมขังประกอบกับน้ำทะเลเนี่ยเริ่มที่จะ
ครับ อืม
สูงขึ้นนะลำดับแรกเนี่ยเราจะเปิดบานที่เป็นบานคู่บานสองชั้นเนี่ย
ครับ
ลดลดบานลงเพื่อ เพื่อรินน้ำน้ำจืดให้ไปเจือจางน้ำเค็มด้านท้ายก่อนนะฮะเพราะว่าถ้าเราเปิด
อืม
ทีเดียวเนี่ยมันจะเกิด การเปลี่ยนแปลงของค่าความเค็มกระทันหัน
อ๋อ
นะฮะ สัตว์น้ำที่อยู่ด้านท้ายก็จะ
ครับ
อาจจะน็อกตายได้
อาจจะน็อกเลย
นะเพราะฉะนั้นค่อยๆรินน้ำแล้วเราก็ เรคคอร์ดค่าค่าความเค็มอยู่เรื่อยๆจนค่าความเค็มแล้วหว่างด้านเหนือประตูกับท้ายประตูเนี่ยใกล้เคียงกัน
ครับ
นะฮะเราก็จะเปิดเต็มที่
อ๋อ
นะฮะเพื่อที่จะให้น้ำระบายออกสู่ ทะเลนะ
ครับ
และถือโอกาสที่เป็นการระบายน้ำที่ท่วมขังพื้นที่เนี่ยก็เป็นการคืนนิเวศให้กับ ชาวลุ่มน้ำปากพนังนะคืนนิเวศที่เคยเป็นมาในอดีต
อืม ครับ
ให้สัตว์น้ำที่อยู่ด้านท้ายเนี่ยขึ้นไปวางไข่จะอยู่ในช่วงประมาณเดือน ตุลาคมนะฮะถึงประมาณมกราคมของทุกๆปีนะจะอยู่ในช่วงนี้นะฮะ ส่วนช่วงที่สองเนี่ยคือช่วงฤดูแล้งนะฮะก็จะเป็นปลายฤดูฝนเนี่ยเราจะพิจารณาว่าน้ำที่ท่วมขังเนี่ยเริ่มลดน้อยลงอยู่ในเกณฑ์ที่ใกล้ระดับที่ควรจะเก็บกัก
ครับ ครับ
นะค่าความเค็มด้านเหนือประตูเนี่ยสามารถอยู่ในเกณฑ์ที่เราควบคุมได้สามารถใช้เพื่อการเกษตรได้
อื ม
เราก็จะปิดประตู
ครับ
ทุกบานสิบบานนะหลังจากนั้นก็น้ำเค็มก็ไม่สามารถลุกเข้าไปพื้นที่น้ำจืดได้น้ำจืดที่เรามีอยู่เนี่ยรวมๆ ทั้ง คลองปากพนังทั้งแม่น้ำปากพนังทั้งคลองสาขาเนี่ยรวมๆแล้วเกือบ สามร้อยล้านลูกบาศก์เมตรนะฮะ
โอ้
ก็สามารถใช้เพื่อการเกษตรในช่วงฤดูแล้งได้เป็นช่วงระยะเวลาประมาณเดือนปลายเดือนมกราคมนะจนถึงประมาณเดือนกันยายนนะ
ครับ
ซึ่งสามารถช่วยเหลือ พื้นที่การเกษตรไม่ว่าจะเป็นนาข้าว ปาล์มไม้ผลต่างๆนะฮะรวมทั้งไม้ผลที่สำคัญของปากพนังก็คือส้มโอ
ครับ
นะแสงวิมานส้มโอทับทิมสยามอะไรนี้นะ
อืม
ถือว่าค่อนข้างจะประสบความสำเร็จในเรื่องการแบ่งแยกน้ำและการใช้ประโยชน์ที่ลงตัวของเขื่อนปากพนังได้ครับ
แล้วก็เท่ากับว่ามีความสำคัญต่อวิถีชีวิตของชุมชนโดยรอบแถวนี้มากๆ
ครับ
ใช่ไหมครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้ไปดูกันด้วยนะครับสำหรับขั้นตอนของการทำงานของการเปิดปิดประตูระบายน้ำอุทกวิภาชประสิทธิ์นะครับว่าเป็นยังไง งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าไหมครับ
ครับผมเชิญ
ไปเลยกันเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆ วันนี้เชื่อว่าทุกคนได้ความรู้และก็เข้าใจภาพรวมของโครงการในพระราชดำริกันอย่างเต็มที่เลยทีเดียวนะครับ น้องๆ คนไหนที่มีข้อสงสัยนะครับ สอบถามเข้ามาได้เลย ในไลน์กลุ่มของ RDPB Camp สิบเอ็ด ของเรา เดี๋ยวพี่ๆ ทุกคนจะช่วยให้คำตอบนะครับ แล้วก็ให้ข้อมูลน้องๆ กันอย่างเต็มที่ และก็อย่าลืมนะครับว่าเรารอชมคลิปเด็ดๆ ของน้องๆ กันอยู่นะครับ วันนี้ลากันไปก่อน แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ